สวัสดีค่ะ เรามาดูจุดกึ่งกลางระหว่างจุดสองจุดกันนะคะ จุดกึ่งกลางระหว่างจุดสองจุดเนี่ย ถ้ากำหนดจากรูปเนี้ยให้เป็น A เป็นจุด x หนึ่ง y หนึ่ง เป็นคู่อันดับ x หนึ่ง y หนึ่ง แล้วก็ B เป็นคู่อันดับ x สอง y สอง โดยกำหนดให้จุดที่เป็นจุดกึ่งกลางเนี่ยมีคู่อันดับเป็น x y หน้าตาดังรูป หน้าตานี้ เพราะฉะนั้นครูถามว่าตรงจุดตัวนี้สมมุติครูให้ชื่อมันว่าจุด C อันนี้เขาให้อยู่แล้วแต่ว่ามันขยับจุด C ตรงนี้ของครูจะมีพิกัดเท่าไหร่ พิกัดของจุด C เนี่ยเมื่อตรงกับค่า x ตรงนี้แปลว่า x ก็จะต้องเป็นในการค่าเดียวกัน แต่ว่าค่า y เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้น C ของเราก็จะเป็นพิกัดเป็น x กับ y หนึ่ง นั่นเอง ถูกไหม นี่จุด C ส่วนจุด D ตรงนี้ จุด D ตรงนี้คือคู่อันดับอะไรคะ จุด D นี่คือคู่อันดับของ x สอง y หนึ่ง ถูกไหม ถ้าเรามองในลักษณะของสามเหลี่ยมพีทาโกรัสตรงนี้มันเส้นขนานกัน เพราะฉะนั้นจุดนี้กับจุดนี้ก็จะใช้ค่า x ร่วมกัน ค่า x ค่าเดียวกันคือ x สอง เหมือนกัน แล้วก็ค่า y ต่างกันก็คือตัวบนจะเป็น y สอง ตัวล่างนี้เป็น y หนึ่ง ตรงกับค่า y ข้างนี้ y หนึ่ง เหมือนกันตลอด โอเค อ่ะ เพราะฉะนั้นครูถามอีกจุดหนึ่งพิกัดของจุดที่ขนานกับแกน x นะคะ ตรงกับจุด P ตรงนี้ออกมาเนี่ย คู่อันดับจุดตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ สมมุติครูให้ตรงนี้เป็นจุด E จุด E ของครูก็จะมีพิกัดเป็น เป็นเท่าไหร่คะ ตัวนี้ค่า y ก็จะเป็นไงกันตรงกันค่า x ก็จะเท่ากับตัวนี้ x สอง กับ y นั่นเอง อ่ะ ทีนี้เราดูทีละรูป ดูรูปแรกก่อน รูปแรกก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมตัวนี้ที่อยากได้นะ สามเหลี่ยมรูปนี้ ปื๊ด สามเหลี่ยมรูปใหญ่ ดูรูปนี้ก่อนนะคะ รูปนี้กับรูปนี้เป็นไงกัน เป็นสามเหลี่ยมคล้ายกัน นี่ รูปสีเขียวใหญ่กับรูปที่แรงเงาสามเหลี่ยม สีเหลืองเล็กนี่เป็นสามเหลี่ยมคล้าย สามเหลี่ยมคล้ายเราก็จะบอกได้ว่า A P C สามเหลี่ยม A P C นะ คล้ายกับสามเหลี่ยม A B แล้วก็ D ถ้าคล้ายกันนี้แปลว่าอะไร แปลว่า A C A C ส่วนด้วย A D เห็นไหม A C A C ระยะนี้ ส่วนด้วย A D จะต้องมีค่าเท่ากับ A P ไปที่ A B ระยะตรงนี้ก็จะเท่ากันเป็นคุณสมบัติของสามเหลี่ยมคล้ายจำได้ไหม A P ส่วนด้วย A B โดยที่ P ของเราเนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของ เอ บี เพราะฉะนั้น เอ พี หารด้วย เอ บี เนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เอ พี ส่วนด้วย เอ บี ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง เพราะว่ามันเป็นจุดกึ่งกลาง แสดงว่า เอ ซี ส่วนด้วย เอ ดี ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง ด้วยเช่นเดียวกันถูกต้องไหม เพราะว่ามันเป็นอัตราส่วนของสามเหลี่ยมคล้าย นั่นแปลว่าอะไร เราก็จะได้ว่า เอ ซี ของเราเนี่ย จะมีค่าเท่ากับ ซี ดี ด้วย เอ ซี จากรูปมันเหมือนไม่เท่าแต่มันเป็นจุดกึ่งกลางนะ เอ ซี ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ ซี ดี นั่นเอง ใช่ไหม โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะบอกได้แล้วว่า ถ้า เอ ซี เท่ากับ ซี ดี ตัวที่เป็นค่าระยะทางของ เอ ซี ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ เอ ซี ก็ค่าสมบูรณ์ของ x ลบด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ระยะทางของ ซี ดี ก็จะเป็น x ลบด้วย เอ็กซ์ สอง หน้าตาก็ประมาณนี้ โดยที่ x ของเราตัวเนี้ยจะต้องอยู่ระหว่าง เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สอง ค่า x ของเราตัวนี้นะ มันอยู่ระหว่าง เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สอง นี่ เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง อยู่ตรงนี้ นี่ x อยู่นี่ แล้วก็ เอ็กซ์ สอง อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น x ของเราจะอยู่ระหว่าง เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง เอ็กซ์ สอง เราก็จะได้ว่าเราเอาถอดค่าสมบูรณ์มาเลย ก็จะกลายเป็นที่มาลบกันนะ มันก็จะออกมาเป็นตัวมากลบตัวน้อย ก็จะเป็น x ลบด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับ เอ็กซ์ สอง ลบด้วย x นี่ถอดออกมาให้ได้ค่าบวกทั้งคู่ ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้น x เฉยๆของเราก็จะมีค่าเท่าไหร่เนี่ย แก้สมการได้ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ เอ็กซ์ หนึ่ง บวกด้วย เอ็กซ์ สอง นั้น x เดียวก็จะเท่ากับ เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง ส่วนด้วย สอง นั่นเอง อันนี้คือค่าของ x ทำนองเดียวกัน เราก็สามารถทำลักษณะเดียวกันแบบนี้ของสามเหลี่ยมคล้ายกับค่า y ได้ด้วย y ของเราก็จะออกมาเป็นในรูปของ y หนึ่ง บวก y สอง ส่วนด้วยสอง นะคะ ก็จะเป็นสูตรของการหาจุดกึ่งกลางระหว่างจุด A กับจุด B ที่มีพิกัดเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สอง วาย สอง มองง่ายๆคือเอาค่า x กับค่า x บวกกันหารสอง แล้วก็ค่า y กับค่า y บวกกันหารสอง หรือเราจะดูจากรูปก็ได้ ใครดูจากสัญลักษณ์หน้าตาอย่างนี้สามเหลี่ยมคล้ายยังไม่เข้าใจ ดูจากพิกัดเลยดีกว่า สมมุติว่าครูกำหนดพิกัดมาให้เป็นคู่อันดับตรงนี้ เป็นคู่อันดับ x เป็นสอง y เป็นหนึ่งนะคะ จุด A ของเราคือพิกัด สอง หนึ่ง แล้วก็จุด B ของเรา จุด B ของเราเป็นคู่อันดับ สิบ กับ เจ็ด โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ เจ็ด สิบเจ็ด กับ สอง หนึ่ง นี่อยากได้จุดกึ่งกลางระหว่างจุดสองจุดนี้ จุดกึ่งกลางระหว่างจุดสองจุดนี้หาไง นักเรียนสามารถที่จะสร้างขึ้นมาเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากได้ ก็คือตรงนี้สร้างมาเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากปุ๊บ ลากมาสามเหลี่ยมมุมฉาก ตรงนี้ก็สามเหลี่ยมมุมฉาก นั้นจุดสีเขียวตรงนี้ครูให้เป็นจุด C จุด C ของครูมีคู่อันดับเท่ากับเท่าไหร่คะ คู่อันดับของครูก็จะเป็น สิบ แล้วก็ หนึ่ง ครูถามว่าครูสามารถหาจุดกึ่งกลางระหว่างตรงนี้เส้นตรงสีเขียวเส้นล่างที่ขนานกับแกน x ตัวนี้หาได้ยังไง หาได้ก็คือระหว่าง สองถึงสิบ เนี่ย ตัวเลขที่อยู่ตรงกลางระหว่าง สองถึงสิบ คืออะไร สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ สิบ มันห่างกันเท่าไหร่ สองถึงสิบ ห่างกัน แปด เพราะฉะนั้นกึ่งกลางก็ข้างละ สี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้เป็น หก ถูกไหม คู่อันดับของครูตรงนี้ก็จะเป็น หก หนึ่ง ทำนองเดียวกัน แบ่งในแนวตั้งตรงนี้บ้าง แบ่งในแนวตั้งตรงกลางคืออะไร ตรงกลางคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ เจ็ด ห่างกันอยู่เท่าไหร่ระหว่าง หนึ่งถึงเจ็ด ห่างกันอยู่ หก เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งก็ สาม หนึ่ง สอง สาม สาม หน่วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น สี่ จุดกึ่งกลางตรงนี้ก็จะเป็น สี่ ใช่ไหม คู่อันดับตรงนี้ก็จะได้เป็น สิบ แล้วก็ สี่ นักเรียนก็ลากเส้นเลย ลากตรงนี้ปื๊ด ลากข้างนี้กับข้างนี้ไปชนกัน เราจะพบว่าตรงนี้คือจุดกึ่งกลางของเส้น เอ บี พอดีเลย ส่วนของเส้นตรง เอ บี ระหว่างจุด เอ บี พอดีเลย เพราะนั้นคู่อันดับของจุดกึ่งกลางตัวนี้ P เป็นคู่อันดับจุดกึ่งกลางตัวนี้ก็จะเป็น หก กับ สี่ นั่นเอง ซึ่งถามว่า หก ได้มาจากไหน หก ก็ได้มาจาก สอง กับ สิบ บวกกันหาร สอง หนึ่ง ได้มาจากไหน หนึ่ง เอ้ย สี่ ได้มาจากไหน สี่ ได้มาจาก หนึ่ง บวกกับ เจ็ด หาร สอง นะคะ หนึ่ง บวก เจ็ด เป็น แปด แปด หาร สอง ก็เหลือ สี่ อันนี้ก็จะเป็นสูตรของการหาพิกัดคู่อันดับจุดกึ่งกลางใดๆ p x y ของเราจะมีค่าเท่ากับ x หนึ่ง บวก x สอง เอา x บวกกันหาร สอง คิดง่ายๆนะ แล้วก็ y หนึ่ง บวก y สอง ส่วน สอง นี่ได้จุดกึ่งกลางก็คือแบ่งกันคนละครึ่งนั่นเอง ง่ายๆเลย อ่าดูตัวอย่างซะหน่อย ตัวอย่างที่หนึ่งจงหาจุดกึ่งกลาง ระหว่างลบสี่ เก้าแล้วก็สองลบสาม นั้นถ้าครูให้ pxy เป็นจุดกึ่งกลางระหว่างสองจุดนี้ pxy ของครูก็จะเท่ากับ ลบสี่บวกสอง ส่วนสอง แล้วก็เก้าบวกด้วยลบสาม ส่วนสอง นะคะซึ่งได้เท่ากับเท่าไหร่บ้าง อันนี้ก็จะเป็นคู่อันดับของ ลบหนึ่งกับ สามนั่นเอง ง่ายไหม ทำนองเดียวกันตัวอย่างที่สองนะคะจงหาจุดกึ่งกลางระหว่าง สอง เอ็ม บวก n กับ a กำลังสองลบ b และคู่อันดับลบ สาม เอ็น กับ ห้า บี ลบ a กำลังสอง ก็หาตามปกติ p x y ของเรา ก็จะได้จากการเอา x สองตัวมาบวกกันหารสองก็ สอง เอ็ม บวก n ลบ สาม เอ็น ส่วนสองหาไปเลยตามปกติ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น a กำลังสองลบ b บวก ห้า บี ลบ a กำลังสอง ส่วนสอง คำนวณเรียบร้อยออกมาตัวแรกได้อะไรคะ สอง เอ็ม แล้วก็ลบตัวนี้ลบ สาม เอ็น มันก็กลายเป็น สอง เอ็ม ลบ สอง เอ็น ตัวแรกก็จะเป็น m ลบ n กับผู้อันดับอีกตัวหนึ่ง a กำลังสองกับ a กำลังสองหมดไปตัวนี้จะเหลือ สี่ บี สี่ บี หารสองก็จะได้เป็น สอง บี นั่นเอง จุดกึ่งกลางก็จะเป็น m ลบ n กับ สอง บี นะคะง่ายไหม นี่ก็คือแทนค่าตามปกติได้เลย อ่าดูตัวอย่างที่สามนะคะบอกว่า B เป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง เอ ซี ครูวาดรูปก่อนจะได้ไม่งง ตืด นี่มี เอ ซี A แล้วก็ C C คือพิกัดเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่า B เนี่ยจุดกึ่งกลางเนี่ยคือพิกัดสอง สาม แล้วก็ C ตัวนี้เป็นห้า สี่ ให้หาพิกัดของ A หาได้ไหม A สมมุติครูให้ A คือ x แล้วก็ y เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า x ของเราบวกห้า ส่วนสอง มีค่าเท่ากับสองนั่นเองแล้วก็ y บวกสี่ ส่วนสอง มีค่าเท่ากับจุดกึ่งกลางก็คือสาม นะคะก็กลับกันนิดนึงแค่นั้นเราก็หา x เราก็จะได้ x เท่ากับ ลบหนึ่ง ใช่ไหมแล้วก็ y เป็นสองนั่นเอง ง่ายไหมคะ อันนี้คือเรื่องของการหาจุดกึ่งกลางระหว่างจุดสองจุด จุดแบ่งภายในของส่วนของเส้นตรง เอ บี ที่เป็นอัตราส่วน m ต่อ n กันนะคะ เป็นลักษณะอัตราส่วนเนี่ยเราก็จะทำคล้ายๆกับการหาจุดกึ่งกลางนั่นเอง โดยเราจะอาศัยสามเหลี่ยมคล้ายมาช่วย จากที่เขากำหนดรูปให้เนี่ยก็จะมีจุด A อยู่ฝั่งนี้ A คู่อันดับเป็น x หนึ่ง y หนึ่ง จุด B คู่อันดับเป็น x สอง y สอง แล้วก็จุด P เป็นจุดแบ่งนะคะ จุดแบ่งภายในลักษณะแบบนี้นี่คือแบ่งตรงกลางระหว่าง เอ บี โดยแบ่งเป็นอัตราส่วน m ต่อ n อัตราส่วนอาจจะเป็น ห้าต่อสอง ห้า ส่วนต่อ สอง ส่วน ความยาวเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาเราทำเนี่ยเราก็พิจารณาจากสามเหลี่ยมคล้ายใช่ไหม ก็วาดรูปขึ้นมาก่อน วาดรูปสามเหลี่ยมขึ้นมา สามเหลี่ยมที่ง่ายที่สุดที่เราสามารถทำได้นี่คือสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่ในแกนระบบพิกัดฉาก ถ้าเรียนใส่แกนเข้าไปเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เราสามารถหาพิกัดแต่ละจุดได้ง่ายขึ้น ตัวนี้พิกัดของจุด C ตรงนี้มีพิกัดเท่าไหร่คะ C C ของเราค่า x ในแนวตั้งนี่ก็จะมีค่าเท่ากันก็เป็น x สอง แล้วก็ y หนึ่ง ถูกไหม C ใช้ค่า x แนวเดียวกันนี้ แล้วก็ค่า y ก็ใช้มาจากข้างนี้ y ในแนวล่างนี้เท่ากัน ต่อไปดูสามเหลี่ยมต่อไปนะคะ จุด P อยู่ตรงนี้ P ของเราเป็น x y เราก็ลากลงมาปึ๊ดข้างล่างนี้ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นครูกำหนดขึ้นมาใหม่เป็นจุด D จุด D ของเราจะมีพิกัดเป็นอะไรคะ ค่า x ตรงกันก็จะเป็น x คู่กับคู่อันดับ y หนึ่ง นั่นเอง โอเค สังเกตไหม เราก็จะเป็นรูปของสามเหลี่ยมคล้ายอีกแล้ว สามเหลี่ยมคล้ายในที่นี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมอะไรบ้าง จะเป็นสามเหลี่ยม A P D สามเหลี่ยม A P D นะคะ คล้ายกับสามเหลี่ยมอะไร คล้ายกับสามเหลี่ยม A B แล้วก็ C โอเค ก็เขียนสามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกัน A P D กับ A B C โอเค ทีนี้มาดูอัตราส่วนบ้าง อัตราส่วนของเขาเนี่ย ระยะของระยะของสามเหลี่ยมเนี่ย ความยาวด้านนี้ครูดูที่ส่วนสูงตรงนี้เลยนะ ส่วนสูงตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นได้ค่า y ลบด้วย y หนึ่ง ตัวบนลบตัวล่างเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันเยอะกว่า ถูกไหม ถ้ามองตามแกนพิกัดฉากธรรมดาปกติเนี่ย ค่า y ตัวล่างก็จะน้อยกว่าค่า y ตัวบน เพราะฉะนั้นครูก็เอา y ลบด้วย y หนึ่ง หารด้วย เป็นอัตราส่วนก็เป็นรูปเล็กกับรูปใหญ่หารกันเลยนะ มันก็จะเป็น y สอง ลบด้วย y หนึ่ง ก็จะเอาส่วนนี้มาหารกัน เป็นอัตราส่วนของสามเหลี่ยม y สองลบ y หนึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ m หารด้วย หารด้วยอะไร หารด้วย m บวก n นั่นเอง m คืออะไร m ก็คือความยาวของสามเหลี่ยมด้านนี้ แล้วก็ n m บวก n ก็คือปื๊ดยาวหมดนี่เลย มันคือ m บวก n โอเค นี่มาจากของรูปสามเหลี่ยมคล้าย นักเรียนก็จัดรูปตัวนี้นะ เราสามารถจัดรูปอย่างรวดเร็ว ครูทำไปเลยนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ y คูณด้วย m บวก n ลบด้วย y หนึ่งคูณด้วย m บวก n เท่ากับ my สองลบด้วย m y หนึ่งกระจายเข้าไป y คูณด้วย m บวก n ก็จะเท่ากับ ย้ายข้างเลยนะ นี่จะเป็น my สองลบ my หนึ่งอีกข้างก็เป็นบวกด้วย my หนึ่งบวก ny หนึ่งครูกระจายลบเข้าไปเสร็จเรียบร้อยก็ย้ายข้าง กระจายลบเสร็จนะ ก็ย้ายข้างมาอีกฝั่งหนึ่งเป็นตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวนี้ โอเค พอคำนวณหาค่าออกมา ตัวนี้ก็จะสังเกตว่าสองอันนี้หมดไป เราก็จะเหลือแค่ y คูณด้วย m บวก n มีค่าเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่คะ n y หนึ่งบวกด้วย m y สองนั้น y ตัวเดียวของเราก็จะมีค่าเป็น n y หนึ่งบวกด้วย m y สองส่วนด้วย m บวก n นั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรของการหาพิกัดค่า y ที่แบ่งภายในเป็นอัตราส่วน m ต่อ n นะคะทำนองเดียวกันเนี่ย เราก็จะสามารถหาลักษณะเดียวกันกับค่า x ได้จากไหนก็จาก x ลบ x หนึ่งตัวนี้แล้วก็ x สองลบ x หนึ่งตัวนี้ก็ทำเหมือนกันทำเหมือนกันก็จะออกมาที่สูตรตัวนี้ x จะได้จาก n x หนึ่งบวกด้วย m x สองส่วนด้วย m บวก n ถ้าเรียนจำสูตรง่ายๆนะ วิธีการจำสูตรง่ายๆเนี่ยเราเห็นเป็นอัตราส่วนแล้วหน้าตาแบบนี้เส้นยาวลากปุ๊บ มีจุดแบ่งภายในตรงนี้เป็น m ตัวนี้เป็น n นะคะ จุด x หนึ่งอยู่ฝั่งนี้ ให้นักเรียนเอา n มาคูณกับค่า x หนึ่งฝั่งนี้ แล้วก็ m ไปคูณกับ x หนึ่งฝั่งนี้ เรามองแต่ที่ค่า x นะ n คูณกับ x หนึ่งแล้วก็ m มาคูณกับ x สองฝั่งนี้กลับกัน ด้านนี้มาคูณข้างนี้ ด้านนี้มาคูณข้างนี้ แล้วก็จับบวกกันบวกกันแล้วก็หารด้วย m กับ n บวกกัน นี่เลย n x หนึ่ง ตามสูตรนะ n x หนึ่ง แล้วก็ m x สอง หารด้วย m บวก n หารด้วย m บวก n นั่นเอง ทำเหมือนกันกับตัว y นะคะ นี่คือสูตรการหาจุดแบ่งภายในของส่วนของเส้นตรงเป็นอัตราส่วน m ต่อ n เรามาดูที่ตัวอย่างกันเลยละกัน ตัวอย่างที่หนึ่งกำหนดให้จุด A มีพิกัด สาม ลบห้า B มีพิกัดเป็น ลบหนึ่ง หก มี A มี B วาดรูปไม่วาดรูปก็ได้นะคะ มีค่าเท่ากันนี่แหละ แต่ถ้าวาดรูปนักเรียนก็จะมองเห็นภาพชัดยิ่งกว่า เอ บี เสร็จเรียบร้อยจุดแบ่งภายในที่ทำให้อัตราส่วนเป็น เอ พี ต่อ พี บี เป็น สองต่อสาม เพราะฉะนั้นหน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้มี P อยู่ภายใน P เป็นจุด x y ใดๆ โดยที่แบ่งเป็นอัตราส่วนคือ สองต่อสาม นะคะ นักเรียนก็สามารถหาพิกัดของค่า x และค่า y ทีละตัว x ได้จากอะไร x ก็จะได้จาก สาม ตัวนี้อยู่ฝั่งนี้นะ ไปคูณกับอีกฝั่งหนึ่ง สามคูณสาม ข้างนี้ ก็จะเป็น สาม คูณด้วย สาม บวกด้วยเท่าไหร่ บวกด้วย สอง คูณกับลบหนึ่ง นี่ของค่า x นะ สอง คูณกับลบหนึ่ง แล้วก็หารด้วย ตัวที่แบ่งอัตราส่วนนี้บวกกัน สอง กับ สาม บวกกัน มันจะเป็น สอง บวก สาม y ก็ทำทำนองเดียวกัน y ก็จะเป็นอะไรคะ ค่า y มีลบห้าก็ลบห้าคูณด้วย สาม บวกด้วย y อีกตัวหนึ่งเป็น หก คูณด้วย สอง แล้วก็หารด้วย สอง บวก สาม ได้เท่าไหร่ คำนวณค่าออกมานี้ก็จะเป็น เก้า ลบสอง ส่วนห้า เท่ากับ เจ็ด ส่วนห้า อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ลบสิบห้า บวก สิบสอง ส่วนห้า ได้ ลบสาม ส่วนห้า เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะตอบพิกัดของจุด P ก็คือ มีพิกัดเป็น เจ็ด ส่วนห้า กับลบสาม ส่วนห้า นั่นเอง ง่ายไหม อ้าว ต่อไป ตัวอย่างที่สองนะคะ กำหนดให้ A กับ B มีพิกัดหน้าตาแบบในรูปนี้ ในที่เขาเขียนไว้ให้นะ A มีพิกัดเป็นลบสอง ลบสี่ ครูไม่ได้วาดตรงตามกับในระบบแกนพิกัดฉากนะ ครูวาดเพื่อที่จะดูรูปคร่าวๆของเขาเฉยๆ B มีพิกัดเป็น ห้า สาม ให้หาของพิกัดจุด P ที่ทำให้ดูตัวนี้ดีๆนะ อันนี้เป็น เอ พี ต่อ เอ บี เท่ากับ สามต่อห้า เพราะฉะนั้นเราจะต้องมี P อยู่ตรงกลางแถวๆนี้ ตรงไหนก็ได้ เอ พี เขาบอกว่า เอ พี ต่อ เอ บี แปลว่าตรงไหน เอ พี ต่อด้วย เอ บี เท่ากับ สามต่อห้า เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องแบ่งพิกัดตรงนี้ให้ดีๆ กลายเป็นอันนี้เป็น สาม ส่วนข้างนี้เป็น สอง สามต่อห้า นี่คือ ต่อทั้งหมด สาม ส่วนต่อ ห้า ส่วนคือยาวหมดนี่ นะคะ บางทีเขาก็จะหลอกเรามาลักษณะแบบนี้ นะ บางเผลอเผลอเราก็ทำไปเลย ไม่ได้สังเกต โอเค ตัวนี้เราก็หาพิกัด x กับ y พิกัด x ก็จะได้จาก ได้จากอะไรคะ ค่า x เป็นลบสอง ก็ลบสองคูณกับ อัตราส่วนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสอง บวกด้วยค่า x อีกตัวหนึ่งก็เป็นห้า ห้าคูณกับสาม หารด้วย สองบวกสาม หรือสามบวกสอง มีค่าเท่ากันนะ ตัวนี้จะเป็นลบสี่บวก สิบห้า หารด้วย ห้า เท่ากับ สิบเอ็ด ส่วนห้า ส่วนพิกัดของตัว y y ก็ดูที่ y y เป็นลบสี่ ลบสี่ คูณอัตราส่วนตรงข้ามเป็นเลขสอง บวกด้วย y ตัวเป็นสาม คูณสาม หารด้วย อัตราส่วนทั้งหมดบวกกัน ก็จะเป็นลบแปด บวกเก้า ส่วนด้วยห้า ได้มาเป็น หนึ่ง ส่วนห้า เพราะฉะนั้นพิกัดของจุด P ที่แบ่งแล้วเป็นอัตราส่วน เอ พี ต่อ เอ บี เท่ากับ สามต่อห้า ก็คือ สิบเอ็ด ส่วนห้า กับ หนึ่ง ส่วนห้า นั่นเอง โอเค ง่ายไหมคะ ต่อไปตัวอย่างที่สาม กำหนดให้ คู่อันดับ A คือ สอง เจ็ด B คือ ลบห้า หก เป็นจุดปลายของส่วนของเส้นตรง จงหาพิกัดของจุดบนส่วนของเส้นตรงนี้ ซึ่งอยู่ห่างจาก A เท่ากับ สามส่วนสี่ ของระยะระหว่าง เอ บี โอ้ อันนี้ก็ง่ายเหมือนเดิมเลย A ก็จะเป็นเท่าไหร่ A เป็น สอง เจ็ด ลากไป B เป็น ลบห้า หก นะคะ ให้หาพิกัดของ จุดบนส่วนของเส้นตรงนี้ เราก็กำหนดมาเลย จุด P เหมือนเดิมก็ได้ P x y ใดๆ โดยที่ ระยะห่างเนี่ยจะเท่ากับ สามส่วนสี่ ของระยะระหว่าง เอ บี ห่างจาก A เป็น สามส่วนสี่ ของทั้งหมด สามส่วนสี่ ของทั้งหมดก็แสดงว่าตัวนี้อัตราส่วนก็เป็น สาม สามส่วนจาก A ไปนี่แล้วก็ทั้งหมดก็เป็นสี่ ตรงนี้ไปแล้วสามที่เหลืออยู่ก็คือหนึ่งส่วนนั่นเอง สามต่อหนึ่งนั่นเองแต่เขาบอกมาในลักษณะของสามส่วนสี่นะคะของทั้งหมด อ่ะพิกัด x ก็ดูค่า x สองคูณหนึ่ง คูณฝั่งตรงข้ามนะอย่าลืมนะจุดฝั่งนี้ไปคูณด้านนี้จุดข้างนี้ก็ไปคูณอีกฝั่งหนึ่ง โอเคสองคูณหนึ่งบวกด้วย ลบห้าคูณสาม หารด้วย สามบวกหนึ่ง กลายเป็นสอง ลบสิบห้า ส่วนสี่ ได้ลบสิบสามส่วนสี่ ดูค่า y y ก็เป็นเจ็ด คูณหนึ่งบวกกับ หกคูณสาม ส่วนด้วย สามบวกหนึ่ง เจ็ดบวกหก สามสิบแปดส่วนด้วย สี่ ออกมาเป็นยี่สิบห้า ส่วนสี่ เพราะฉะนั้นพิกัดของจุดบนส่วนของเส้นตรงนี้ที่อยู่ห่างจาก A เท่ากับสามส่วนสี่ของระยะระหว่าง เอ บี คือ P พิกัด P นะเป็นคู่อันดับลบสิบสามส่วนสี่กับ ยี่สิบห้าส่วนสี่นั่นเอง ง่ายไหมคะ อันนี้คือ จุดแบ่งภายในของส่วนของเส้นตรง เอ บี แบ่งเป็นอัตราส่วนที่เราต้องการ สวัสดีค่ะ